แหละเลาฝันว่าอั่น ฝันอยู่เกาหลีพู้นแหม
เอ้า อันลูกของแม่น่ะบ่ไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีจ้า
เออเออ ฝันว่าอั่น อีแอมกับบักย่านี่ไปแก่เอาลำมันอยู่เกาหลี
ป๊าด
เลยเลยเลขหมายเลขรถเพิ่นนี่แหม
หมายเลขรถที่ว่าไปแก่อยู่ลำมันน่ะ
อือ เอ อ พ่อใหญ่ยาแอมนี่แหม
ทะเบียนหยังแม่
นี่เด้
หกสี่บ่ ห้าสี่นี่บ่
อือ ฝันเลยว่าเอายาอั่นลุงยาซั้นก็ฝากเงินเมียให้ยายนำแหน่ว่าซั้น เท่านี้ล่ะ
ฝากเงินมือให้ยายจักบาท
จักบ่รู้เลยบ่ฝันอื้อ
บ่รู้
มีแต่ว่า อั่นเลขรถเพิ่นเป็นหยังคือไปฮอดเกาหลีพู้นซั้นเดะ
ป๊าด ฝันมื้อใดนี่แม่
ฝันโดนแล้วล่ะเดะ ฝันต่องวดเลย
ฝันต่องวดบ่ แต่ว่าล่าสุดนี่ยังบ่ฝันบ่
บ่
ยังบ่โทรมาบอกเนาะ
อือ
โอ้ย ฝันต่องวดเขาว่ามันคิวเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นอีสิมาถามอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เผื่อเพิ่นฝันวันศีลจ้ะ หกสี่
ย่าแอม อืม
เอาทะเบียนคันนี้เนาะ หกสี่ห้าสี่นี่เนาะ
อืม อืม
ว่าทะเบียนรถคันนี้ไปขนลำมันอยู่เกาหลีว่าซั่นวะ
อือ เท่านี้ล่ะ
ประตู ตู้แหล่เพิ่นอยู่เกาหลีเนาะ ไอ้แหล่ พี่น้องจ๋าเลขชุดนี้เป็นเลขของลูกชายของแม่แดงเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เกาหลี เพิ่นฝันเด้อค่ะ ฝันต่องวด ฝันว่า พี่น้องเพิ่นค่ะสองคนไปแก่ลำมันอยู่เกาหลีว่าซั่น เอาเอารถคันนี้ไป รถทะเบียนคันนี้เด้อค่ะ ทะเบียนรถคันนี้ ไปแก่ลำมันอยู่เกาหลี เอาพี่น้องฝากพิจารณาเลขชุดนี้เด้อค่ะ เพราะว่าแม่แดงเพิ่นเป็นคนมีโชคอยู่เด้อค่ะ ลูกชายเพิ่นฝันคิวเด้อ เอาฝากงวดนี้เด้อจ้า วันที่สิบหกเดือนเก้าพศหกหกเด้อ มันๆโชคๆเด้อนำกันเด้อจ้า